สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ ที่รับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เองก็อยู่ในช่อง YouTube แจ็คอโยธยานั่นเองนะคะ วันนี้มีรถเก๋งเข้าใหม่นะคะ เป็นรถปีใหม่อีกด้วยแถมไมล์ยังน้อยอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจรถเก๋งก็มาดูกันเลยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอิญก็เอารถคันนี้มารีวิวนะคะ เป็นของ Mitsubishi นั่นเอง รุ่นนี้ก็จะเป็น New ATTRAGE หนึ่งจุดสอง GLX CVT ปีจด สองพันยี่สิบเอ็ด สี สีดำสวยๆ แบบนี้นั่นเองนะคะ รถคันนี้เป็นรถเก๋งสี่ประตูนะคะ ใครสนใจก็มาดูได้เลย รถเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะสำหรับรถ Attrage คันนี้นะคะ นี่ดวงไฟอะไรยังใหม่มากๆเลย ใครที่สนใจก็มาดูได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ สวยมากทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลย ยังคงสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีแค่เปลี่ยนแม็กนั่นเองนะคะ เป็นแม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจรถเก๋งแต่งนะคะ แถมไมล์น้อยก็มาดูได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมแจ็คอโยธยานั่นเองนะคะ รถคันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่ ๆด้วยนะคะ ใครสนใจก็มาดูได้เลย สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวใครจะมองไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในกันดีกว่านะคะ ว่าสวยแค่ไหนนะคะเพราะรถรถนะคะ เป็นปียังใหม่ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของหน้ารถนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่เหมือนรุ่นอื่น ๆด้วยนะคะสำหรับ New ATTRAGE คันนี้นะคะ กระจก เอ้ยกระแล้วก็มาต่อที่ไฟหน้ารถนะคะ ไฟหน้ารถก็จะเป็นแบบ multi-reflector แบบฮาโลเจนนั่นเองนะคะสวยมากๆเพราะดวงไฟนะคะยังใหม่มากรถปีก็ใหม่อีกด้วยนะคะ ดวงไฟ ดวงไฟใสกริบแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยอะไรต่างๆ ด้วยไม่มีคราบเหลืองให้นะคะ ถัดลงไปด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกให้อีกด้วยค่ะ ด้านล่างก็จะมีสเกิร์ตแต่งมาพร้อมแล้วนะคะ เป็นสีตัดดำแดงนั่นเองนะคะ สวยมากๆเข้ากับตัวรถไปเลยนะคะ มาดูที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีดำนั่นเองนะคะ ยังคงสภาพดีเหมือนเดิมกระจกไม่ได้หักหรือว่าพังยังแต่อย่างใดนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ ไม่ได้อยู่ที่กระจกแต่จะอยู่ที่แก้มรถนั่นเองนะคะ นี่สวยมากๆเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของล้อนะคะสำหรับวัยรุ่นที่สนใจรถเก๋งคันเล็ก แล้วก็แต่งพร้อมแล้วนะคะ ก็จะมีคันนี้ให้นะคะ แถมแม็กไปให้เรียบร้อยแล้วก็จะเข้ากับตัวรถเลยนะคะ แม็กก็จะมีขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ รัดด้วยยางขนาด หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า นั่นเองนะคะ ก็จะได้ล้อแบบเล็กๆน่ารักแบบนี้ไปเลยนะคะ เข้ากับตัวรถด้วยนะคะ หายากมากๆสำหรับ ทางร้านที่จะแถมแม็กไปให้แบบสวยๆเข้ากับตัวรถนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเบรกกันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะคะสำหรับ New Attrage นะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูเลยนะคะ ว่าสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของ New Attrage นะคะ เครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ ก็จะมีขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันเมตรที่สี่รอบที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นของเดิมๆจากโรงงาน จากโรงงานมิตซูบิชิเลยนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ให้นะคะ มีเพจ มีมอกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็น็อตไม่ขยับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมอกนั่นเองนะคะ นี่ยังคงสภาพเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ดูได้เลยค่ะ สติกเกอร์อะไรทางร้านยังไม่ได้มีการแกะให้นะคะ ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังรถกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะคะ มีดิฟท่อคู่นะคะ แล้วก็ มีไฟรับพิมพ์ให้นะคะ นี่สวยมากๆเลย แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันให้อีกด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ก็คือแต่งมาพร้อมแล้วก็พร้อมขายอีกด้วยนะคะ แล้วก็การเปิดฝาท้ายนี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้จากด้านในได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ด้านนอกแล้วขี้เกียจเดินไปด้านหน้าไปเปิดนะคะ ก็สามารถใช้กุญแจนี้ได้เลยนะคะ ก็จะแค่แบบนี้นะคะ นี่ฝาท้ายก็จะเปิดเลยนะคะ นี่ เบามากด้วยนะคะ ผู้หญิงก็คือยกใช้งานแบบสบายๆกันไปเลยนะคะ ด้านในก็สามารถตั้งของแล้วก็บรรจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ กว้างอีกด้วยค่ะ ส่วนด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ปะยางนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ มีที่ปิดให้เรียบร้อยก็คือเก็บใช้งานแบบสบายเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากอีกด้วยค่ะ ปิดฝาท้ายก็ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะนี่ นี่นะคะก็ปิดสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวพาจะเอิญจะพาทุกคนนะคะ ไปดูภายในรถกันนะคะ ว่าสวยแค่ไหนนะคะ แต่ดูจากตรงนี้ก็คือสวยมากด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ นี่ ด้านในเปิดประตูออกมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีดำหมดเลยนะคะ ทั้งโทนรถภายนอกแล้วก็ภายในก็จะเป็นในโทนสีดำนะคะ นี่ก็คือขึ้นมานั่งแล้วก็จะนั่งสบายมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวด้านในกันนะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เอิญก็อยู่ภายในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในขึ้นมานั่งแล้วก็รู้สึกสบายมากๆนะคะกระทัดรัดอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเอิญจะเริ่มจากการรีวิวในส่วนของเบาะนะคะ รถสภาพมือสองแต่เบาะยังคงสภาพเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ ยังเบาะสภาพใหม่มากนะคะ นี่ไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ นี่ก็คือในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหุ้มด้วยผ้าสีดำแบบนี้เลยสวยมากๆมีลายให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของคอนโซลหน้าดีกว่านะคะ คอนโซลหน้าก็จะมีแอร์แบ็กให้นะคะนี่ แอร์แบ็กให้แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีแอร์มีกิ๊กเก็บของให้นะคะ หนังสือคู่มือการใช้งานก็จะอยู่ในนี้เลยนะคะนี่ อยู่ในเก๊กเก็บของเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเวลาเราชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรนี้ก็สามารถเอาโทรศัพท์ไปตั้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวตั้งให้ดูว่าสามารถตั้งได้นะคะ นี่ก็จะพอดีกับโทรศัพท์เลยนะคะ มาต่อในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นสีดำแบบสวยๆเลยนะคะ จะมีชุด ของแอร์ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของชุดเครื่องเสียงนะคะ ปุ่มสามารถกดใช้งานได้นะคะนี่รับโทรศัพท์ย้อนกลับนะคะ บวกลดเสียงก็สามารถปรับได้เลย มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ให้นะคะ สามารถสัมผัสหน้าจอได้ด้วยนะคะ เลื่อนตั้งค่าต่างๆ แสดงผลความสว่างอะไรก็สามารถปรับ ใช้งานได้หมดเลยนะคะนี่ สามารถสัมผัสได้นะคะ สัมผัสได้ดูว่าหน้าจอยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของรถ Attrage มือสองคันนี้นะคะถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ นี่ปรับความเย็นนะคะ ก็สามารถปรับใช้งานได้เลยนะคะ ปุ่มสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ นี่ ปรับก็คือความเย็นสามารถปรับได้เลย แล้วก็นี้จะเป็นในส่วนของพัดลมแอร์นะคะ นี่ ฟังเสียงได้เลยนะคะ ว่าปุ่มสามารถใช้งานได้ทุกปุ่มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของไล่ฝ้านะคะ อันนี้ปรับว่าให้โดนจุดไหนนะคะอืมหมุนใช้งานได้นะคะ ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีอากาศเลือกอากาศหมุนเวียนภายในรถหรือว่าอากาศนอกรถเข้ามานะคะ ก็สามารถปรับเลื่อนซ้ายขวาได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าปุ่มสามารถปรับเลื่อนได้นะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่วางของนะคะ ก็จะมีปุ่ม idle stop ให้อีกด้วยนะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็คือสามารถกดใช้งานได้เลยนะคะ มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้ อันนี้สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้นะคะเปิดใช้งานได้เลยนะคะถัดลงมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์รถคันนี้เป็นแบบ CVT นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ให้นะคะ นี่เกียร์แบบอันเล็กน่ารัก มีเบรกมือนะคะ ส่วนเบาะคนขับนะคะ ก็มีที่พักแขนให้อีกด้วยนะคะ ดึงลงขึ้นลงใช้งานได้เลยนะคะ นี่ก็สามารถนั่งแล้วก็ขับรถแบบสบายได้เลยนะคะ ไม่เมื่อยแขนอีกด้วย อยากจะพักแขนก็คือสามารถพักได้เลยนะคะ มาต่อในส่วนของด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะ ฝั่งคนผู้โดยสารข้างขับก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้นะคะนี่ถัดลงมาก็จะมีไฟ อ่านแผนที่ให้นะคะ เปิดปิดใช้งานได้แน่นอนนะคะ ยังเปิดปิดได้ปกติเลย ส่วนฝั่งคนขับก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้เหมือนกันค่ะนี่นะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลย ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของสีเทาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังไม่มีกระจกไม่มีไฟให้นะคะ นี่ไม่มีไฟด้านหลังให้นะคะ ทางร้านไม่ได้ถอดแต่มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยรถนะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนช่องแล้วก็กดเลือกโหมดได้นะคะนี่ อันนี้จะเลือกค้นหาช่องนั่นเองนะคะ แล้วก็ปรับลดเสียงนะคะ นี่ ปรับลดเสียงนะคะ ปุ่มสามารถใช้งานได้เลย อันนี้ก็ เข้าสู่การพูดคุยนะคะ แล้วก็รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ให้นะคะ มี ที่พวงมาลัยให้เลยนะคะ ฝั่งคนขับก็คือไม่ต้องรับมือไปสัมผัสที่หน้าจอนะคะ ใช้งานแบบสบายแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์รถคันนี้นะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน นั่นเองนะคะ ไมล์น้อยมากแล้วก็รถปีใหม่ด้วยนะคะ มาต่อที่กระจกมองข้างกันต่อนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวจะกดปุ่มนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของพับกระจกนะคะ นี่ กด พับกระจกเข้ามาแล้วก็กดอีกทีนึงเปิดกระจกนะคะ ปุ่มก็จะ หลุดเข้าไปข้างในแล้วก็ออกมานะคะ อันนี้เลือกซ้ายขวา นี่จะปรับกระจกไหนก็สามารถปรับได้เลย เลือกซ้ายขวานะคะเลือกเลือกขวา อันนี้ก็จะปรับกระจกขึ้น กระจกลง ซ้าย ขวานะคะ นี่ก็คือสามารถปรับกระจกได้เลยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ก็สามารถปรับใช้งานให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะรถคันนี้ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ นี่ล็อกกดล็อกได้นะคะ อันนี้ล็อกกระจกนะคะ อันนี้กระจกฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นแบบออโต้ให้นะคะ นี่ ขึ้นลงแบบสบายเลยนะคะ ส่วนฝั่งทั่วๆไปก็จะเป็นแบบขึ้นลงปกตินั่นเองนะคะ อันก็จะมารีวิวในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็คือนั่งแบบ ยืดขาสบายแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นรถเก๋งที่รู้สึกว่า เหมือนจะคันเล็กนะคะ แต่พอเข้ามานั่งด้านในก็คือรู้สึกว่านั่งแล้วกว้างสบายมากๆนะคะ ไม่อึดอัดด้วยนะคะ หลังคาบนหัวนี้ก็คือไม่ชนนะคะ นี่นั่งพิงไปสุดแล้วก็ไม่ชนนะคะ จะยืดตรงหัวก็ยังไม่ชนหลังคานะคะ คนที่สูงกว่าเอิญก็คือนั่งแล้วสบายใจแน่นอนค่ะ ก็ไม่ชนกับเบาะคนขับนะคะ อันนี้เบาะคนขับปรับมาสุดแล้วนะคะ แต่ยังมีพื้นที่หน้าขากว้างมากๆนะคะ เบาะก็นั่งนุ่มสบายด้วย แล้วก็จะมีที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวดึงลงมาให้นะคะ ก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้เรียบร้อย หรือว่าจะใส่ของจุกจิกต่างๆ ก็ได้เลยนะคะ หรือว่าไม่ใช้มีคนขึ้นมานั่งก็สามารถพับเก็บได้เลยนะคะ ก็จะนั่งได้อีกนะคะ มีเข็มขัดนิรภัยอะไรให้พร้อมเลยสำหรับด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังคือนั่งแล้วกว้างรู้สึกสบายแน่นอนค่ะ ด้านหลังก็โดยรวมจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของราคารถแล้วก็สถานที่ชมรถกันดีกว่านะคะเผื่อใครสนใจรถเก๋งราคาถูกๆไม่น้อยนะคะ ของ New Attrage คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วถูกใจรถ New a c t r a คันนี้นะคะ ก็มาดูได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมแจ็คอโยธยานะคะ ก็จะมีด้วยกัน สอง สาขานะคะ ก็มีสาขาระนอง แต่ตอนนี้เอิญนะคะ อยู่ที่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็จะอยู่เยื้องกับโรงแรมบรรจงบุรีก่อนถึงโรงแรมเดอะริชสามร้อย เมตรนั่นเองนะคะ สนใจก็มาดูได้เลยนะคะ จะดูเป็น Attrage อีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ มีเหมือนกันหรือว่ามีหลายก็มีนะคะสำหรับใครที่สนใจรถเก๋งของ Mitsubishi นะคะยี่ห้ออื่นเราก็มีนะคะ Toyota Honda นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะให้รีวิวคันไหน ภายนอกภายในคันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวรถคันนั้นแน่นอนค่ะสำหรับ New a c t r a คันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทนั่นเองนะคะ รถปีใหม่แบบนี้นะคะ เริ่มต้นผ่อนแบบสบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะ ถูกด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจราคาสดนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ New a c t r a คันนี้นะคะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถเก๋งคันเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็มาดูได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมแจ็คอโยธยาก็สีก็สวยดวงไฟก็ใหม่กระจกมองข้างอะไรใส่กริปหมดเลยนะคะ ภายในก็สวยอีกด้วยนะคะ ฟังก์ชันลูกเล่นเยอะแน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทางโชว์รูมมีโปรโมชั่นก็คือดาวน์ห้าบาทค่ะฟรีห้าเดือนผ่อนอีกทีเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ ก็รถคันนี้ติดโปรโมชั่นด้วยนะคะ รถปีใหม่ติดโปรโมชั่นแบบนี้หายากมากๆนะคะ ใครสนใจก็มาดูได้เลยที่โชว์รูมแจ็คอโยธยานะคะ หรือว่าลูกค้าสงสัยเรื่องเอกสารก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ก็จะมีน้องเซลล์นะคะ คอยตอบไลน์แอดให้ลูกค้าหรือว่า สะดวกทักเพจมาก่อนก็ได้นะคะสำหรับข้อมูลเบื้องต้นก็จะมีแอดมินส่งข้อมูลให้ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ เพียงแค่ inbox ทักเพจมาหรือว่าจะสายด่วนมาก็ได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หก ห้า ห้า แปด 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 นั่นเองนะคะโชว์รูมแจ็คอโยธยาค่ะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยนะคะสำหรับโชว์รูมแจ็คก็จะมีเซลล์แอดมินให้บริการลูกค้าอย่างประทับใจแน่นอน ก็สามารถมาทดลองขับได้นะคะลองเครื่องยนต์ต่างๆได้ครบเลยนะคะ เพียงแค่มีใบขับขี่มาด้วยนะคะ ทางเราก็ยินดีให้ลูกค้าทดลองขับรถคันที่ลูกค้าสนใจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย